เรียบร้อยครับช่อนใหญ่ตกลงมันกินครับ <laughs> กัดปลายางพร้อมสับครับตัวนี้ได้วัดไซส์ เรียบ เรียบร้อยครับช่อนใหญ่ตกลงมันกินครับ <laughs> กัดปลายางพร้อมสับครับตัวนี้ได้วัดไซส์ โอ้ วัดไซส์ครับตัวนี้วัดไซส์ กิจกรรมตีวัดอัดเจอร์ มีรุ้นมีรุ้นครับท่านผู้เอ้ย อู้รถอยู่ไกลอยู่ครับ อ่ะ เออ กิจกรรมตีวัดอัดเยอะฮะ กับปลายางพร้อมสับ วี หนึ่ง นะฮะ คันซาดิสทัวร์นาเมนต์นะครับ เวทสิบ เวทสิบ ยี่สิบห้าครับไปไปวัดกัน มีรุ่นมีรุ่น อ่า กิจกรรมตีวัดอัดเยอะครับ ปลาช่อนผิวน้ำท่านผู้ชมไซส์ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเซนนะฮะ ลุ้นไหม โอ้ยไม่ถึง โอ้ สาว่าตัวใหญ่แล้วเนี่ย ไซส์ที่เขาได้ห้าสิบห้าถึงหกสิบเซนมันต้องขนาดไหนกันครับ ปาด ไม่ถึงไม่เป็นไรกัดปลายางพร้อมสับครับ วี หนึ่ง สีเขียว นี่ท่านผู้ชม ลงน้ำเป็นกัดครับตัวนี้ตีใส่คอกพอดีเลยครับตุ้มมาเดียวรู้เรื่องครับ โอเคครับไม่ถึงไม่เป็นไรตามหาตัวต่อไปครับ กิจกรรมตีวัดอัดเยอะ เขียนถ่ายภาพนิ่งนะครับท่านผู้ชม